สวัสดีครับ อัปเดตอากาศกันในเช้ามืดวันหยุดเสาร์ที่ 8 เมษายน 2566 กับผมดลคนเล่าเรื่องครับพี่น้อง โดยในเช้าวันนี้จากภาพแบบจำลองความกดอากาศที่แสดงการเคลื่อนเข้ามาของมวลอากาศเย็น จากเส้นที่เราเรียกว่าความกดอากาศเท่ากันหรือไอโซบาร์จะเห็นว่าเกณฑ์เย็นคือเส้น 1014 ไหลลี่เลยภาคใต้ของไทยเราไปเลยเห็นไหมครับ ช่วงเช้าๆเหลือคาไว้ระดับ 1,016 เข้ามาตกในพื้นที่อีสานนั่นก็หมายความว่าการเคลื่อนเข้ามาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงครั้งนี้ ลึกนะฮะลึกและปกคลุมกินพื้นที่มากกว่ารอบที่แล้วในช่วงปลายเดือนมีนาคม เมื่อเป็นแบบนี้อุณหภูมิที่ร้อนตอนกลางวันนะฮะในหลายวันที่ผ่านมาได้พอคลายลงได้บ้างนะครับพี่น้องในช่วงกลางวัน โดยเฉพาะพื้นที่แนวปะทะอากาศเกิดฝนฟ้าคะนองก็จะเย็นขึ้นมาบ้าง โดยเราไปมองทิศทางของกระแสลมล่างหอบความชื้นกันในวันนี้พี่น้องจะเห็นว่า กระแสลมที่ปกคลุมประเทศไทยส่วนใหญ่เหลือฝั่งเดียวนะฮะพัดมาจากฝั่งขวามือนั่นก็คือเป็นทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็พัดสาดขึ้นไปเป็นลมใต้บ้างนะฮะ ไหลสอบหอบความชื้นขึ้นมาปกคลุมในภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกด้วยกำลังอ่อนในทุกพื้นที่นะครับ ถ้าลมมันแรงเนี่ยฝนจะดีนะพี่น้อง เพราะว่ามันมีตัวคุมอยู่บนโดยที่ลมตะวันตกเฉียงเหนือที่เคยพัดเลาะภาคใต้นั้นนะฮะเห็นไหมครับทางซ้ายมือวันนี้อ่อนกำลังแล้วก็หายไปนะฮะ เหลือไว้เพียงลมทางฝั่งขวาคือตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมก็ด้วยกำลังอ่อนเช่นกันนะฮะในภาคใต้ เมื่อลักษณะการเคลื่อนลงมาของมวลอากาศและแนวลมยกล่องเติมความชื้นเข้าพื้นที่ตลอดเป็นเช่นนี้นะครับ ก็จะทำให้ตอนบนของไทยเรานะฮะเกิดฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นได้หลายจังหวัดในวันนี้จากแนวปะทะอากาศและแนวสอบของลม ซึ่งทั้งนี้นะครับพี่น้องในภาพถัดไปไม่ว่าจะมีแนวปะทะหรือลมสอบหอบความชื้นขึ้นมามากมายอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเราไปส่องลมคู่ขนานแล้วพี่น้องลมคู่ขนานที่เห็นในภาพเนี้ยที่มีอิทธิพลต่อสภาวะอากาศ ของประเทศไทยเราเนี่ยฮะเช่นกันอย่างกระแสลมบนโดยเฉพาะคลื่นกระแสลมตะวันตกฮะเป็นไงครับพี่น้องวันนี้ยังคงพัดเป็นทรงนะฮะทรงแบบนี้อีกแล้วนะฮะเป็นบริเวณความกดอากาศสูงหมุนตามเข็มนาฬิกาพาอากาศเย็นแห้งกดจมลมนิ่งปกคลุมทางตอนบนของไทยอยู่เห็นไหมครับ ถ้ามันตรงมีสีฟ้าๆตรงกลางนะฮะศูนย์กลางตรงนั้นนะฮะ ในไอตัวนี้แหละครับพี่น้อง <laughs> ที่จะเป็นนะฮะที่จะเป็นตัวแปรส่งผลให้ฝนไม่เป็นไปตามคาดหมายตามโมเดลที่สื่อหลับหูหลับตาป่าวประกาศกันว่าทั่วไทยฝนหนักแน่ฮะแล้วก็พามาคอมเมนต์แย่ๆจากคนเสพสื่อแล้วก็มาบื้อระบายใส่ผมซึ่งไม่รู้อะไรด้วยเลยนะฮะ ก็คือตัวลมบนนี่ฮะมันพัดเป็นทรงแบบนี้มันก็จะทำให้ฝนไม่เป็นไปตามคาดหมายแล้วครับ มันก็จะเหลือน้อยลงดังนั้นพื้นที่ที่อยู่ตรงกลางนะฮะตรงบริเวณศูนย์กลางและก็ที่พื้นที่ที่ถูกลมฝ่ายเหนือแทงลงมาปกคลุมใส่แม้จะมีแนวปะทะหรือลมสอบขึ้นไปนะฮะแนวลมกระแสอากาศที่จะหอบไอน้ำยกตัวควบแน่นขึ้นไปแปลงกลายเป็นเมฆซีบีในแนวตั้งสูงเหนือจุดน้ำค้างแข็งให้เกิดฝนฟ้าคะนองตกลงมาได้นั้น ก็จะเป็นไปได้ยากครับพี่น้องเพราะจะถูกกระแสอากาศจากลมบนที่วนเป็นความกดอากาศสูงผลักสลายให้ความชื้นหายไปบางส่วนนะครับ ก็มีฝนเล็กน้อยแปะปะแปะปะบางทีก็ไม่มีเลยมีแต่ลมนะฮะทำได้เป็นเพียงครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรืออาจจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งได้ก็จากอะไรครับจากแนวลมฝ่ายใต้ที่ไหลประสานกับลมล่างนะฮะสอบขึ้นไปเติมความชื้นยกท้องขึ้นไปอันนี้เป็นช่วงๆนะฮะ ตามลูกศรที่ผมทำไว้ฮะนะอย่างนั้นมันก็ตกได้เป็นบางพื้นที่ ก็คือสิ่งที่ตามมาแน่ๆพี่น้องก็คือลมกระโชกทุกพื้นที่ที่มีฝนตั้งเขาลักษณะเช่นนี้จะส่งผลให้เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ 9 เมษายน 2566 เนี่ยครับ ภาคเหนือเช้าอากาศยังคงเย็นนะฮะและบ่ายอากาศร้อนอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 34-38 องศาและก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเล็กน้อยได้บางแห่งนะฮะ ในแนวลมประสานขึ้นไปก็น่าจะจังหวัดเพชรบูรณ์น่าจะแหกขึ้นไปได้นะฮะเพชรบูรณ์หรือติดกับทางพิษณุโลกกันพี่น้องภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนตอนกลางวันฮะอุณหภูมิความร้อนลดลงเล็กน้อยสูงสุดเฉลี่ย 29-35 องศาและจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นประปรายได้ร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ในบริเวณจังหวัดต่างๆก็คือตกส่วนใหญ่ก็ได้ร้อยเอ็ดนะฮะมหาสารคามเนี่ยสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาและก็ชัยภูมิมันก็จะออกมาทรงข้างล่างหน่อยตรงลมที่ยกเป็นแนวใต้ขึ้นไป ส่วนอีตรงที่เป็นสีฟ้าตรงศูนย์กลาง แอนตี้ที่พี่น้องเห็นภาพพื้นลมบน500เมื่อกี้มันก็อาจจะมีได้ก็ตามที่ผมบอกเหตุผลนั่นแหละครับอาจจะมีได้บางแห่งโดยภาคกลางของไทยอากาศร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดลดลงฮะ เฉลี่ย 29-33 องศากรุงเทพมหานครสูงสุดยังอยู่ที่31องศานะฮะแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในภาคกลางร้อยละ30ของพื้นที่ฮะ ก็มันจะเอียงมาทางซ้ายแล้วก็ตามแนวปะทะตกส่วนใหญ่ก็ได้บริเวณจังหวัดสระบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงพื้นที่ทางด้านตะวันตกคือจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะพื้นที่จังหวัดอื่นๆก็น่าจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ตกได้เล็กน้อยนะฮะที่สำคัญทุกพื้นที่ ถ้ามีฝนตั้งเค้าจะต้องระวังลมกระโชกนะครับพี่น้องมีแน่ๆสำหรับภาคตะวันออกอากาศร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 26-31 องศาและจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกเกิดพายุฤดูร้อนได้ครับบริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด โดยที่ภาคใต้ก็มีอากาศร้อนนะอุณหภูมิช่วงบ่ายก็สูงสุด 31-35 องศาและวันนี้ก็ มีลมตะวันออกปกคลุมฝั่งเดียวนะภาคใต้แล้วก็กำลังอ่อนด้วย แล้วก็ไม่มีลมสอบเข้ามาปะทะในลมสองทิศทางระดับเดียวกันจากทางตะวันตกมา ฝนจึงลดลงทั่วไปนะภาคใต้วันนี้นะครับ ในขณะที่สป.ลาวเพื่อนบ้านก็จะมีอากาศร้อนนะตอนวันแต่ก็อุณหภูมิก็ลดลงจากสูงสุดเฉลี่ยก็เหลือ 25 ถึง 36 องศากลับจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกบางแห่งตามแนวปะทะในพื้นที่แขวงเชียงขวางหลวงพระบางอุดมไซคลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยและอันดามันคลื่นเรียบนะฮะสูงไม่เกิน 1 เมตรสวัสดีครับ